อ่าวันนี้ของวันของหม่ามีครับเราอยู่กันที่ไหน
The Outlet at Orange ค่ะ เป็น Outlet แถวดิสนีย์แลนด์นะคะอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ไม่รู้จะเป็นวันของมามีหรือวันของพ่อ หรือวันของลูก เอ๊ะ ใครจะได้ของ
ที่นี่เขาบอกว่ามีเกม arcade ด้วยเดี๋ยวไปดู
ตรงนู้นไง
ร้านแรกครับ ได้มาหนึ่งถุง ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะพ่อดูรองเท้าวิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยเขาขายราคาเท่าแบบร้านปกติเลยอะแล้วก็เสื้อผ้าบางอย่างก็ราคาพอๆกับเมืองไทยเลย
ของผู้หญิงบราหรือว่าไอ้พวกแบบกางเกงออกกำลังกายค่ะ
ครับ
ก็เหลือตัวละประมาณแปดร้อยกว่าบาทจุดละแปดร้อยแต่ว่าราคาไม่ต่างกับเมืองไทยแต่ว่าแบบมีให้เลือกเยอะเยอะเลยอะค่ะ
ไปดูเอสิกกัน
ไปหาอะไร
นะคะเทนนิส
ไปดูซิว่ามีไหม มีรุ่นดีๆไหมครับ เพราะกะแล้วเตอร์ต้องเข้าช่วงเบรกนะครับของเด็กๆระหว่างพ่อกับมีช้อปปิ้ง ชาเล่ Philly steak นะครับ น่ากินมากนะครับ แต่ว่าเพิ่งทานข้าวเช้ามาก็เลยกินแค่น้ำอัดลมให้เด็กๆนั่งพัก ตอนแรกพ่อว่าจะกินแค่โค้ก สุดท้ายก็มันน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเรานั่งกินเล่นๆกันแล้วกันรอหม่ามีนะในเซตนี้นะครับ ก็มีเป็น Philly Old School นะครับ แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายใส่เบคอนกับชีส แล้วก็
สีแดงอีกแล้ว
เลมอนเนดสตรอเบอรี่นะครับสิบห้าเหรียญนะครับร้อนเหรอ
เบวอน
กินน้ำเลมอนเนดเด็อืมเนื้อแบบ คือดีอ่ะ เป็นแผ่นๆ เหมือนกินเนื้อย่างเวลากินปิ้งย่าง
มีเฟรนช์ฟรายอยู่ข้างในด้วย
หมดหมดเลย
อร่อย
ร้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายหรือขนมปัง มีสตรอเบอรี่อยู่ด้วยนะได้เห็นสตรอเบอรี่อยู่ที่พื้น
เด็กๆไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้ใช่ป่ะ Banana Republic เนี่ย
พี่ตลกมากเลย
ตอนเด็กๆพ่อชอบมากเลย
ทำไม
ไม่รู้เขาฮิตกันอ่ะ พ่อก็ใส่ตามเขาพี่
ใส่ตามใคร
เพื่อนๆพ่อเขาใส่กัน พี่ตั้นซื้ออะไรมา
ไม่ใช่ ตุ๊กตาสไลเดอร์ อยู่กับปิกาจู
อ่ะไปครับ ไปดูโปโล
เข้าไปดูโปโลมาราคาแพงพอสมควรค่ะ ถ้าเทียบกับซื้อออนไลน์ออนไลน์ถูกกว่าเยอะเลย
ต่างกันเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ต่างกันอย่างตัวหนึ่งเออตัวหนึ่งก็ประมาณสามสี่ร้อยบาทราคา
อ่ะ Dave and Buster นะครับเขาก็เป็นร้านเหมือนให้คนเนี่ยมาปาร์ตี้มาเล่นเกมกัน ในร้านก็จะเป็นบาร์มีที่นั่งชิลมีกีฬาให้ดูแล้วก็มีเกมให้เล่นเกมก็มีทั้งที่แบบมีตุ๊กตาเลย หรือว่าเกมที่แบบให้เล่นพวกเกมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือว่าเกมที่เล่นเราได้ตั๋วแล้วก็เอาตั๋วไปแลกของรางวัลอีกทีหนึ่ง ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่เปิดอยู่กลางวัน โอ้แต่จอเพียบเลย น่านั่งเนาะ เรียบร้อยครับ Outlet at Orange คนน้อยดีแต่ว่าเพราะว่าของไม่เยอะ
ของก็ไม่เยอะใช่
แล้วก็ไม่ได้มีโปรอะไร on top เท่าไหร่นอกจาก Adidas ที่มีแบบ on top ทั้งร้านอะไรเงี้ย นอกนั้นก็
Victoria's Secret ดีงาม
อา
อ๋อเหรอ
อย่างเดียว
เขต
อย่างอื่นไม่โอ
เด็กๆชอบเกม arcade ครับ ไปครับขึ้นรถ